นักบินอารมณ์ดีก็
น้ำตาหลั่ง จึงร้องสั่งจากไกล
เนี่ยนี่พับอะไรอยู่พี่
พับลมครับ
พับร่มครับพูดจาดีเลย
ทั้งคำ
สูงไป
วันนี้ถอยรองเท้าใหม่ครับป้ายแดงป้ายแดง นี่โชว์
ไหนคนเมื่อวานอ่ะนนท์คนเมื่อวานผู้หญิงคนเมื่อวานยังไงก็
ลิกกี้มาติน
อะไรนะอะไรนะคิดนึง
หมอ ดูยังไงก็หมอ
ลิกกี้มาติน
นี่รู้จักเปล่าไม่รู้จักหรอ รู้จักไอ้ช่างดาวผม ตัดผมไม่หล่อเลยนะ
ถูลู่ถูกกัน
ชื่ออะไรนะ
ฮะ
คนนี้ชื่ออะไรนะ
จะโดนมิกาโดจ้า
มาแล้วด้วยดิ <laughs> ง่อยง่อยกินแล้ว เดี๋ยวนี่ก็ซ้อมสวย อนาคตอนาคต อนาคต
ลมแม่งมาแปลก
ชักชักชัก อนาคตก็จะเป็นเงี้ยอยู่แถวซอยสอง
ๆลมแม่งมาแปลกๆมากเลย
นี่ครับพนักงานเก็บร่มฮะ พ้นหนึ่งพ้นหนึ่ง
เดี๋ยวกลับมาแล้วปล่อยได้เลย ปล่อย
เอาเลย โอ้โหเป็นไง
ถึงสนามเว้ยได้อยู่สวยอยู่ เอาไว้เดี๋ยวใหม่เดี๋ยวใหม่
โอ้โห คือหาตรงไหนวะโคตรไกลเลย
อ๋อโลกถึงเป็กหมดอ่ะ
หนึ่งเดี๋ยวขอนิดนึง
ปะแล้วปะอีกครับตอนนี้
โอ้ที่บ้านผม
ถึงป่าแต่ก็บินนิ่ง
อันตรายต่อสุขภาพนะอย่าสูบบุหรี่ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
ยังสวย ตุ้ย
ขอตัว
อ้อมกับตั้งแต่4 ทุ่มอ้อมเห็นไอ้แม็กกับ
พี่ลืมด้วยนะเดี๋ยวรีโมทด้วย
ใช่ คลาแวร์
ไปป๊อกน้องสามคน
น้ำเป็นอารมณ์ดีวะ
น้ำตาหลั่ง จึงร้องสั่งจากไป
เนี่ยนี่พับอะไรอยู่พี่
พับลมครับ
พับล้มครับพูดจาดีเลย
สั่งคำ
สูงไป
เนี่ยเดี๋ยวพาไปดูนกฮะ เล่นตัวการ์ตูนฮะ
มันต้องหงายท้องมาแล้ว
ตัวตุน
ใช่ต้องเดินกีบแบบว่าให้เป็นฝุ่นตลบอะไรอย่างเงี้ย
เล่นเครื่องบินมีอาการนะ เรียบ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  มาแล้วมาแล้ว ทำอีก ตั้มแล้วนะ
แบตหมดแล้ว
โอ้ยยังสูงอยู่
หมดแล้วแบต ดูแม่งลงเลย ลงไปจรวดเลย โอ้ย
โดดเป็นกบอ่ะตัดเลยพี่เดี๋ยวใบแตก
สั่งคำ แม้เรือลอยลำไป
นี่นักร้องหมูกระทะฮะ <laughs> ร้องสด
ที่เคยซึ้งใจ
นี่
ฉัน
เย็นนี้เลยนะ
เรือลอยลำไปให้ที
นี่ครับวันนี้ถอยรองเท้าใหม่ครับป้ายแดงป้ายแดง นี่โชว์
ไอ้คนเมื่อวานอ่ะนนท์คนเมื่อวานผู้หญิงเมื่อวานยังไงก็หมอ
ลิกกี้มาติน
อะไรนะอะไรนะคิดนึง
ดูยังไงก็หมอ
ลิกกี้มาติน
นี่รู้จักเปล่าผมไม่รู้จักหรอก RAFALE ฮะตัวนี้จะเป็นดักแฟนฮะ ไฟฟ้า โอ้รีบบินจังเลย ลำนี้ชื่อลำอะไรพี่
RAFALE ครับ
RAFALE
FMS 80 มิลครับ
เป็นลำสำเร็จรูปใช่ไหม
ใช่ครับ
จากไหนครับพี่
PNP Twin Pro Hobby ครับผม
<laughs> สปอนเซอร์เข้าแล้วอย่างงี้สปอนเซอร์ต้องมา <laughs> เอาแบตไปส่งเซลให้หนู
สองเซลเลย
จันโดนเมกาโด
แต่ตอนลงมันจะลงลำบากนิดนึงครับเพราะมันต้องมาแต่ไกลครับ
นิดหน่อย น่าจะเป็นตระกูล F ใช่ไหมพี่ RAFALE ฟ้าฝนพร่ำๆนะ ดูครับ RAFALE จะขึ้นนะฮะ มาครับ
มานะครับพี่
มันต้านๆนะพี่ครับลำมันใหญ่นะ
ไม่ใช่มันทรงกึ่งเร็วกึ่งช้าไง
อ๋อ นะครับมีนกด้วยฮะนกเกี่ยวนกเกี่ยว ถ้ามาจะเป็น RAFALE นะฮะไฟฟ้าดักแฟน นักบินคนเดิมฮะมิกาโด
อาจารย์โดนมิกาโดมาแล้วจ้า
เสียงดังดิเสียงเบาแท้แผ่วดูเหมือนไม่ค่อยมั่นใจ
บินอยู่ใช้สมาธิ
ผมไม่กลัวนะ
อาจารย์โดนมิกาโดมาแล้วจ้า อาจารย์โดนมิกาโดมาแล้วจ้า
ลงมาสางากูเลย
<laughs>
มากูบินอยู่ข้างล่างด้วยมา
เอาฮะนกฮะ นกสวนแล้ว โดนสูงๆหน่อยมีนกอยู่ นกมันกวนให้นก
เป็น1 กิโลพาร์ทนะดิ
ลงพาเดี๋ยวขึ้นบนเอง
จะขึ้นยังไงขึ้นไหวเหรอ
โอ้ว่าเฉย
ทะเลาะกันครับสองบินนะ
นกไว้ให้นกบินอยู่บนฟ้าโธ่
สองนักบิน
นี่นกบินอยู่บนฟ้า
<laughs> รีบยิ้มไง แต่อยากเข้ากล้องไม่บอกไง
นี่นกบินอยู่บนฟ้านี่เห็นเปล่า ดูซะก่อน
โอ้วันนี้มีกำลังใจด้วย
โธ่งามยังงาม นี
โอ้โหจะโลก็ไม่บอกเลย
่ โอ้ยแม่งมีลูกระเบิดด้วยว่ะ
ถังน้ำมันนี่เหรอ
ลูกระเบิด
พี่หนึ่งลงลำหนึ่ง
ลงเลย
โอ้ย
อยู่บนอยู่บน
เดี๋ยวจะตอนแม่งตัวข้ามหัวเดี๋ยวว่ะ โดนดักจริง
ผมขอรูปนิ่งหน่อยหนึ่ง
ลมแม่งส่งท้ายมากระเด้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 ามาเลย
RAFALE ฮะตัวนี้จะเป็นดักแฟนฮะ ไฟฟ้า ชื่ออะไรนะ
คาราแวนครับเพชรหน้าคาราแวน
ไซส์สเปคเป็นไงพี่
ไซส์ฟรีเซลครับ
เป็นเครื่องบินไฟฟ้า
ไฟฟ้าครับ
เพิ่งดีโหยังไม่ได้ถ่ายเลยรีวิว
โอ้ร้อนนะนั่นแหละที่บอกว่าใส่โจ๊กนั่นแหละที่บอกว่า
เป็นคาราแวนฮะอันนี้จะมีการปล่อยล่มฮะพ้นล่ม ไปครับ
ขึ้นแล้วจ้า โอ้ยหมดจะหมดหมดจะหมดหมดจะหมด
เบอร์ด็อกเบอร์ด็อกแย่ครับเบอร์ด็อกเบอร์ด็อกครับ
ดึงหน่อยดึง
โอ้โห
โอ้ย มีการชัก
แน่เนี่ย
นี่แหละหัวสนามเลย
โน่นโน่นโน่นหัวหนาม
โอ้นะ
พี่ย้อนกลับมาแล้วปล่อยได้
ปล่อยจากหัวสนามนู่นเลย
โอ้โหหัวสนามแน่นะ
ใช่ใช่ใช่มาจากหัวสนาม
เออ เชียร์น้าดิ
มาจากทางซ้ายลมซ้ายพัดไปขวา
ความเร็วจะน็อต เนี่ยสวนกลับมาพี่
เดี๋ยวกลับมาแล้วปล่อยได้เลย ปล่อย
เอาเลย โอ้โหเป็นไง โอ้โหเป็นไง
ขึ้นสนามเว้ยได้อยู่สวยอยู่ เอาไว้เดี๋ยวใหม่เดี๋ยวใหม่
โอ้โหคือสนามตรงไหนวะโคตรไกลเลย
ง่อยง่อยกินแล้ว เดี๋ยวนี่เออซ้อมเลย อนาคตอนาคต อนาคต
ลมไม่มาแปลก
ชักชักชัก อนาคตก็จะเป็นเงี้ยอยู่แถวซอยสองอะ
ๆลมไม่มาแปลก